ที่มาและความสำคัญ มดเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มักเข้ามารบกวนภายในบ้าน โดยเฉพาะในบริเวณที่มีอาหาร การใช้สารเคมีในการกำจัดมดอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง ดังนั้นผู้จัดทำจึงต้องการนำวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนเช่นเปลือกไข่มาทดลองใช้เป็นสารไล่มดจากธรรมชาติที่ปลอดภัย และช่วยลดขยะได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของชอล์กจากเปลือกไข่แปรรูปกับชอล์กตามท้องตลาด เพื่อหาวัตถุธรรมชาติที่ไม่มีอันตรายมาทดแทนการใช้สารเคมี กลุ่มตัวอย่างจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 6/2 จำนวน 35 คน วัสดุอุปกรณ์ 1. ดินสอพอง 2. ปูนปลาสเตอร์ 3. น้ำ 4. สาก 5. ครก 6. หลอด นำเปลือกไข่มาล้าง ทำความสะอาดและดึงเนื้อเยื่อที่ติดเปลือกไข่ออกจนหมด ตากให้แห้งสนิท นำเปลือกไข่ดินสอพอง ปูนปลาสเตอร์มาบดจนละเอียด นำผงเปลือกไข่ดินสอพองปูนปลาสเตอร์มาผสมกับน้ำเพื่อจะหล่อเป็นแท่ง เทส่วนผสมที่ละลายน้ำลงในหลอด รอให้ส่วนผสมแข็งตัวแล้วตัดหลอดออกเพราะใช้เฉพาะตัวชอล์ก ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้ทราบว่าเปลือกไข่ไก่ไล่มดได้ 2. สามารถนำเปลือกไข่ไก่มาทำยากันมดไว้ใช้เองและเผยแพร่ในชุมชน 3. สามารถกำจัดมดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก 4. ได้ชอล์กไล่มดที่ปราศจากสารเคมีที่ทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์สัตว์และสิ่งแวดล้อม สรุปผลการทดลอง เปลือกไข่ไล่มดมีวัตถุประสงค์ในการทำโครงงานครั้งนี้คือเพื่อทดลองทำยากันมดจากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งก็คือเปลือกไข่ไก่แล้วบอกได้ว่าชอล์กจากเปลือกไข่กับชอล์กไล่มดตามท้องตลาดมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันหรือไม่หากผลใกล้เคียงกันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่จะกำจัดมดได้ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์และสิ่งแวดล้อม และเพื่อเป็นการประหยัดจ่ายในการใช้สารเคมีกำจัดมด